สวัสดีครับทุกคน Welcome to SharkBite 2 นะฮะทุกคน วู้ ในวันนี้ครับ SharkBite 2 ก็
ชักไม่ได้อัปเดตเป็นสอง
มันเป็นอะไรที่ภาพชัดกว่า SharkBite 1 มาก ๆ จริงไหม
จริงแก
คือมันชัดแบบ พูดอะไรทุกคนคืออธิบายไม่ถูกอะ
ตุ้งเพล
ก็เป็น3D อ่ะทุกคน ผมแนะนำให้มันเล่นนะ แล้วตอนเนี้ยมีเรือ limited ให้เราซื้อด้วยใช่ไหมนิว
ใช้เรือเป็ดทองเรือเป็ดทอง
ใช่แล้ว
โอเคโอเคตอนนี้มันเริ่มแล้วโอเคเริ่มแล้วตอนนี้ เอาคนคนนั้นเป็น
มันเหมือนคนที่หนึ่งอย่างเลย
ไม่รู้ว่ามีสองคน <laughs> skin สองคนเดียวกัน ก็มาว่าเรือเป็ดทอง
เป็ดเข็มทอง
เพราะนิวเริ่ม
มันคือเป็ดเข็มทอง
3
ฮะมัน
2 1
อีก3 2 1
โอเคทุกคนเรากลับมาแล้วใช่
อันนี้ คือพี่เคย
โอ้อ้าอะไรเนี่ย เออ
ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ ทำไมเราเกิดตรงนี้เอาโอ้อ้า
นี่ขับใช่เปล่า
ฉันขี่อะไรฉันขี่เลย เราสลับกันเราสลับกัน
เฮ้ยตัวจะหมา1,000น่ะ
ไปไล่ฆ่าฉลาม
เนี่ยขับดีกว่า รถไหน เขา speed เท่าไหร่อ่ะ
เออ110
เออ เปลี่ยน
ฮะ
เป็นปืนที่ไม่เปลี่ยน
แบบปืนชั้นดีไง ฉลามฉลามอยู่นั่นแล้วฉลาม AFK
ไม่ดีกว่า
โอเค นิวอยู่ record อยู่ record ใช่ไหม
ฮะ
record อยู่ปะ
เดี๋ยวอยู่สิ
โอเค
นั่งไล่ฆ่าฉลามเลยไล่ฆ่าฉลามเลย
โอเคทุกคนเราจะให้ค่าฉลามกันฉลามไปไหน
อ๋ออยู่ใต้ทะเลเอากล้องลงใต้ทะเลเลย
อ่ะตัด
จะชนว่า
ไม่
ไม่ฉลามมันอะไรกันจัน ยิงยิงยิงสเปรย์ไม่โดนเลยฉันสเปรย์เก่งมากเลย
อุ้ยอู้
เฮ้ย
ว้าไม่เราติดแล้ว
ทุกคนมาติดแงกเลย
โอ้
ที่ฉลามกัดเข้าบ้างเรือลำเนี้ย
ฉลามอยู่ไหนอะ
เป็ดเข็มทองนะคำเนี้ย เรือคำนี้เป็นเป็ดเข็มทองเชื่อกันดิ มันจับไปครอบเป็ดเข็มทองอ่ะ
ฉลามอยู่ไหนอะ
นิวแล้วเรือลำเนี้ยฉลามกัดเข้าใช่ป่ะ
เอ้ยก็ทุกเรือกัดเข้าหมดแล้ว
โอ้โห
มันเลี้ยวยากนิดหน่อย
อ๋อเรือนี้เป็นเรือเป็ดเข็มทอง มันก็เลยแบบไม่เข้าและเรือเป็ดเข็มทอง
ฉลามอยู่ไหนอะ
นิวฉลามอยู่ไหน
ไหนตรงเนี้ย นั่นไง
นิวเราขอดำน้ำเราของงานทุกคนกัน เรามีถังออกซิเจน เดี๋ยวดูให้ค่ะ
ซีลองฉลามนะ
เฮ้ย เราโอ้โหได้หนึ่ง
ไอ MVP อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง MVP
พี่นิวมาได้108 บาทเหรอทำไมได้เยอะจังเลย
บาทอะไรนั่นคือฟันฉลาม
อ๋อ
ไหนได้ฟันฉลาม
ผมได้พัชงามาสะสมนะครับทุกคน นี่ถังออกซิเจน เหมือนกันเลยแล้วทำไมถังออกซิเจนอันนี้ใหญ่กว่า
เออก็เพราะว่าอันนี้ให้สำหรับหุ่นยนต์
อ๋อคุณอยู่
พี่นิว
ฮะ
บานาน่าเป็นเหรอ
ปืนอ่ะปืนมันได้กี่บาทดูดิ
หาไหนอะ
1,200
ว่าไง โอ้เรานั่งเหมือนเดิมนะนั่งเหมือนเดิม เฮ้ยมันจอยให้เลยใช่ปะ
เฮ้ย
มันจอยให้เลยใช่ปะ
เฮ้ยเจอตรงเรือโรงพยาบาลปะ
ทำไมอ่ะเรือร้องเรืออะไรอ่ะ
เรือแรง
เอ้ยไม่ทันแล้วเร็วเข้ามาเข้ามา
เอา เอา
อ้าว อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่นุ๊กนะ
เอาไปหาพี่นิวว่ะพี่นิวเรือเป็ดทอง
เอา แล้วอยู่คนละคันนะเอาแล้วพวกนายอยู่ไหนกันนะ นายเราอยู่คนละคันเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ เกิดการทะเลาะกันแบบจะฆ่ากัน
เกิดการแตกแยกกันทุกคนหายไปหมด
หยุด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 
สปีดโบ๊ท
ฮะ
เอาก่อนสปีดโบ๊ท
อยู่นี่
เนอเรือเป็ดด้วยเหรอมา
ไปเลย
เอาขับสปีดโบ๊ทมา
ไหนสปีดโบ๊ทอะ คันตรงนี้เหรอ
นี่ปะ
ภาษา
นี่ปะนี่ปะ
นี่เหรอ
เนี่ย พี่ไง
เนี่ย
อ้าวนึกว่าคันนู้น ขึ้นมาเข้ามา
ไม่เอาอะ ขึ้นยัง
เรือว่างแรงกว่านิว
ไม่เรือฉันแรงกว่า
เออเรื่องเออคันนี้ด้วยว่ะสวยด้วย
แต่เอาฉลามหมดแต่เกม
อ้าว ฉลามโปรยตัง
ยิ่งเกิดแล้วทำไมสองคนมัน AFK รหัสเดียวกัน AFK รหัสใช้บัตร สองรหัสเหมือนกันเลย
โอเคแล้วเราจะรีบเขา
Survivor
อย่าเลย
ทำไมตัวแข็งมัน
ห้าอะไรเหรอ โอ้ยมีคนเดียวคนนี้มีตั้งสามรหัสเหรอ อ๋อไหนเดียวไหนดีอันนี้เปล่า
เฮ้ย อันนี้บอมคือไงพาสเดบอม
คือวิ่งไล่แปะวิ่งไล่แปะวิ่งไล่แปะ
ได้
คือถ้าเรือใครโดนระเบิดอ่ะเราต้องรีบเอาเรือนั้นไปแปะคนอื่นนะ
คือ คืออะไรวะ อ๋อคือเราต้องชนคนอื่นใช่ไหม
ใช่ใช่เพื่อจะให้โยนผ่านเอาระเบิดผ่านไง
คือ
จอยจอยกันรถเรือพี่นิวอะ
ว่า
เรือพี่นิวดีกว่า
แล้วจะ
ไอ้นิวนะอีวานใหม่ดินิวอีวานใหม่สิ มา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 
มันคือ ไม่คือไม่ได้
จะอยู่เรือใครกันแน่เนี่ยพี่งงเนาะ
เดี๋ยวเราตั้งต่อไปอยู่เรือซีมอสเลย
อยากไอ้ยิงสิ
นิวน่าจะไปอยู่เรือมั่งเหรอ
ไม่ตั้งต่อไปตั้งต่อไป
อ่า
เขาเรียกอะไรร้อย เก้าสิบสี่
ฮะ
ด้วยคืออะไร
แรงสุดเท่าไหร่เหรอ
วู้ 94
94ใครได้ระเบิดอ่ะ โอ้ ใครได้ระเบิด
ไม่ได้ไม่กินไม่ได้
ลงลงลง
อ้าว
นิว นิวนิวยา
<laughs> เล่นเล่น เล่นกับระเบิดเล่นกับระเบิด
เอ้ย
ที่
สีมองระวัง
มันจะแก้ไงอ่ะ
เรือมันจะระเบิด
มอสอยู่ไกลๆกัน เราจะได้ช่วยกัน อย่า
โอ้ซีโมได้เรือซีโมได้ระเบิดหนี
เอ้
หนี
ยไม่ขอด้วยอยากลองระเบิดอ่ะ
เพื่อนดิชนเพื่อน
เย้ซีโม
ชน
ใครเดิน โอ้ซีมอนในวางเลยให้ระเบิดให้คนอื่นแล้วในแปะให้คนอื่นแล้วระเบิดอะ
ชนมันนะ มาด้วยกันไหมมาด้วยกันไหมเราจะได้ปลอดภัยอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย ไปอยู่ใกล้ๆมันไป มา ไปอยู่ใกล้ๆมันไป
ให้โดนสกิลระเบิดตายนะ
โอ้ มันระเบิดแล้ว
มอสอยู่ไหน
เอ้าไอคนสามารถอ่านมันขึ้นเรือเราเลย
ไม่รับบ่ไม่รับบ่
ใครได้วะ
เราจะขึ้นหรือเปล่า
ถึงกันเลย ผมคือดักช็อกโกแลตครับ
เคแล้วฉลามอ่ะ
ตายแล้ว
มันตายแล้วเหรอ โอ้เอาไหน
ไอ้ยาคู่กระเบิดคู่กระเบิดคู่กระเบิด
หาฉลามไม่เจอเลยมันน่าจะ AFK อยู่ฉลามอะ
ชักไปหนึ่งเมตรเยอะมาก
หาอะไรเหรอ
ชักไปหนึ่งเมตรเยอะมาก
ชาร์จใบหนึ่งกับชาร์จใบนี้มั้งเลย
ชักไปนี้
เอา ชักใบนี้
ชักไปนู้น
ดีกว่าตั้งเยอะเลย
ไปไอ้นู้นชักไปไอ้นู้น
ชักใบสองดีกว่าตั้งเยอะเลย
ขึ้นเรือไง
เออ โอเคซีมอสต้องขี่ดีๆนะเอา
เอามือกันนี้ดิ
ตอนไหนกันแน่เนี่ย
รัตดาเลยรัตดาเลยรัตดาเลย เต็มหัวเลย ไข่ทองคำ
ไข่ทองคำ
<laughs> ไม่เคยเห็นเนาะ ปืนมันแล้วพี่โยมันต้อง1,200เลยนะ
ปืนนิวสวยมาก
จังเรือมันออกจากแรงอยู่นะ
นิวฉลามของนิวคือฉลามอะ
ฉลามธรรมดา
แม่ใครยังงงเลยใครยังงงเลย
พี่โอ
โอ้ยอย่าลงมันเสี่ยงโคตรเลยมันไม่เหมือนชักใบหนึ่งหรอกนี่แย่กว่าตั้งเยอะเลย ในปืนดีอ่ะในปืนของหนา
ปืนพี่นิว
ยา
ไม่กดอ๋อนั่นไงฉลาม
อยู่แถวนี้
ใครยังไงมันน่ากลัวไม่กล้าลงอ่ะ
ลง
เรือนะ
โอเคป่ะเนี่ย
ฉลามมามั้ง ไม่เคยโอเคเลยอะฉลามอะ
โอ้ มันหน้าจอมันอะไรขยับขึ้นโคตรเลย
ใช่
อยู่ไหนอะ
ฉลามหาย
อ๋อมาอยู่ตรงนั้น AFK อยู่
เย่
เอ๊ะฉลามเล่น
ฉลามเป็นมุก
เอ้ยเอ้ยดูดิ
ไม่ต่อ
ได้สามคนเหมือนกันเลย โอ้ พอจังนิว
ฮะอะไรเหรอ
เนี่ย
เออคิดยังเอามาโอเคครับทุกคน
มีฉลามอยู่ ไอ้ชื่อฉลามขาวอ่ะ
เราจบกันแค่นี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ SharkBite 2นี่ก็สนุกมากๆเดี๋ยว เราจะมาเล่นใหม่อีกทีนึงนะครับหลังจากที่มันอัปเดตใช่โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย
ไม่